สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยในรายการ ASMR พาเพลิน วันนี้เราอยู่กับเมนูยำยำช้างน้อย วันนี้มีสองรสนะ เป็นรสข้าวโพด เป็นรสดั้งเดิม แล้วพอดีไปเจอรสบาร์บีคิวเป็นรสใหม่เนาะ สมัยเด็กเคยกินแต่รสเนี่ยขยำขยำแล้วก็กิน ไป เรามาชิมดูเชียน ลองกินดิบๆก่อน เป็นไง อร่อย เดี๋ยวผมจะลองใส่ผงรสข้าวโพดว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย อืม เดี๋ยวเรามาชิมรสอันนี้กัน บาร์บีคิว ไม่ไม่เคยกินรสนี้ อื้อหือ โอ้ย เรามาใส่รสนี้ดู ไปสามสอง ลองแบบนี้ อุ้ย ใส่ผงนี่รสข้าวโพด ข้างบน โอ้ย โคตรน่ากินเลย นี่นะ ไป อร่อย เป็นๆ เราลองสูตรนี้ โอ้ยดูดิ แล้วก็ราดนี้นิดนึง ดับเบิลชีส ไปสามสองหนึ่ง อร่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปยำยำช้างน้อยของเรารสดั้งเดิมนะรสเนี้ยอร่อย ผมชอบรสนี้มากรสข้าวโพดส่วนรสเนี้ยผมว่ามันมันไม่อร่อยอ่ะ ผมคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่ามันไม่อร่อยแต่ไอตัวเนี้ย เชดดาร์ชีสอ่ะ บีบใส่อร่อยมากแล้วก็พอเอาผงของไอตัวเรียกอะไรอ่ะข้าวโพดมาใส่โคตรอร่อย แล้วก็พออันเนี้ยชีสมา mix กับไอซอสเผ็ดเกาหลีรสชีสยิ่งอร่อยไปใหญ่ ผม confirm เลยว่าอร่อยจริงไม่ติ่งหนังนะลองไปทำดูกันได้ วันนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน แล้วไว้มาดูกันว่าครั้งต่อไปผมจะมีคลิปอะไรมากินให้ทุกคนได้ดูอีกผมขอฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย